ตำแล้ว นะคะ ตักมา อันนี้ใส่ไว้เลย โอ้ ได้ยินไหมคะเสียงสวรรค์อันดามันหิวข้าวแล้ว สงสัยได้กินกะปิอร่อยไปเกิดอาการก่อน แป๊บนึงนะคะ แต่แน่มาต่อเลยค่ะ นี่มะนาวเราเก็บ หน้าบ้านแล้วนะจ๊ะเอาไม่ได้ซื้ออีกแล้วค่ะมีทุกอย่างให้เลือกสรร ทุกอย่างที่สามารถทำเป็นอาหารได้เราจะปลูกอันนั้นค่ะกินอะไรแล้วก็ปลูกอันนั้นแหละค่ะมะนาวที่ต้องใช้บ่อย อาหารเกือบทุกประเภทเลยนะเนี่ย ต้มยำ ยำน้ำพริก นะ อร่อยเลยต้มปลาบีบมะนาวใส่แซ่บนัว นะ
เมียมันต้องกินกันจังวะ
เสียง สงครามตาและหลาน สอดแทรกมาเรื่อยๆ พอได้เป็นอรรถรส นะคะชีวิตมันต้องมีแบบนี้นะคะ แต่ละวันนะ เปลี่ยนไปตามอารมณ์ของเด็ก ใครใหญ่สุดในบ้านคะ ไม่ใช่พ่อกับแม่นะเป็นหลานนะคะ ใครเป็นแบบนี้บ้างยกมือ number one เลยนะคะไม่ใช่เอาใจนะคะ แต่ว่าเราขี้เกียจฟังเสียงนางร้อง เสียงนางร้องได้ยินไปถึง ซอย ท้ายซอยเลยค่ะ อย่าให้ได้ร้องเชียว เดี๋ยวแค่นี้กันนะจ๊ะ